เข้าแล้วเหรอเข้าแล้วใช่ไหม
Hey, welcome back to the night shift.
เออ
Congrats on surviving night one. I mean, honestly, I didn't think you'd come back.
เข้าแล้วใช่ ไหม ใช่ไหม
But hey, desperate times, right?
นี่
ใช่ไหม
Let's start with the good stuff. Your paycheck's been bumped up a whole 10 cents
อี คุย
หาอะไรนะ
more. Try not to spend it all in one place, alright?
เปล่า เปล่าหยุด
เออ
So earlier today, a construction crew working near the east wing uncovered a hidden
คุย ไอ้ตัว ถังนั่นเนี่ย
หยุดคุยก่อนว่านไปกดเองนะ
wall, portal clue. Behind it, they found a basement.
ไปกดเองนะไปกดเอง
Yeah, a whole sealed-off basement nobody had a clue about. Naturally, they wanted to poke around,
กุญแจแล้วเด้อ
but they bailed. Left the job halfway.
โอ้ย
ข้าสามารถปั่นพลังงานได้เร็วมากนะข้าสามารถปั่นพลังงานได้เร็ว
วิ่งแม่งเลยพ่อให้มันได้ยินเลย
เฮ้ย
มันไม่ได้ยินหรอกของเขายังไม่เห็นได้ยินเลย
จริงอ่ะจริงอ่ะ
เอาก็ตอนเขาวิ่งเข้าในท่ออะ
อ่ะเออ
ตอนเขาหนีมันอะแล้วเขาวิ่งเข้าในท่ออะ
อ่าฮะ
มันไม่
เจออีกส่วนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเจอเทป
เอาแต่ ต้องหาคนวิ่งเร็วถึงจะ ต้องให้คนวิ่งเร็วลงไปข้างล่างใต้ดินนี่แหละ
แต่ว่า
เร็ว
ถึงแม้จะวิ่งเร็วแต่ว่าเราก็อาจจะถูกดักได้เสมอไป
ๆจะทำไม่น่าเยอะไหม
ก็เยอะแบบ
ก็เพิ่มขึ้น
มันไม่ได้เยอะหรอกมันเท่าเดิมแต่ว่ามันหมดช้า ปิดประตูทำไม
เอาไปช่วงกีเบบี้
อาบะชวงกี้เอ้ย แองกี้ แองกี้ไปไหน
เนเบอร์ แองกี้เนเบอร์
อ๋อ อาเอ
ห้องนี้ไม่มี
เก็บสาม
ห้องนี้มีไม่มี
กลับขึ้นมากลับขึ้นมากัน
เออ
ทุกคนกลับขึ้นมา
ค่าความกังวล
ปั้นโซนิก
เออค่าความกังวลผมมันแบบมันเยอะขึ้นแล้ว
มันขึ้นเร็วจัง
กลับมาก่อนทุกคนกลับขึ้นมา
เออกลับขึ้นมาก่อน
ใครก็ได้ปิด
เดี๋ยวแม่
ใครก็ไปปิดประตูเลย ใครเป็นคนปิดประตู ใครเป็นคนปิดประตู
ไม่ได้ปิด
ตอน ทุกคนเดี๋ยวแม่จะติดไปห้องน้ำอยู่
เออ
เดี๋ยวแม่จะอยู่ที่หลังกำลัง
มันออกมาแล้ว
ออกมาละอย่าเพิ่งปิดประตูนะต้องให้มันมาใกล้ๆก่อน
เออ นี่ไง
อ๋อ
อย่าเพิ่งเปิด
อะไร
อย่าเพิ่งเปิดมันไปแล้ว เปิดเลยมันจะเข้ามา
รู้แล้วรู้แล้ว
มัน ย้อนกลับหรือเปล่า
ห้องน้ำอีกไหมห้องน้ำอีกไหม ห้องน้ำเออ ไม่เข้าไม่เข้า
มันวิ่งไป เอ้ยใครอะไรไปเปิดพลังงานหน่อยจะหมดแล้ว
มันไปทางห้องน้ำเนี่ยมันอันตราย
ก็จริงนะ เอาก็ไปอีกด้านเลยสิ
มันก็อันตรายเพราะมันจะไปห้องปั่นไฟเนี่ยเห็นไหม
ไม่ต้องไป แล้วมันก็ย้อนกลับ
ไปเวลาก็ไม่
เนี่ยถอยแล้วเนี่ยมัน
เวลา
เออย้อนมาไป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 ทางนี้เถอะไปไปไป
นาฬิกาก็จะไม่ดำเนิน
มาว่านมาดิ
โอ้ย
คุณมาดิคุณอย่าเก็บตัวอยู่ในห้องนะคุณจะเป็นผีปอบเหรอผมวิ่งเร็วกว่าคุณอีก
เจอ
เข้าปัน
ข้ามาถึงก่อนเลย ข้ามาถึงก่อนตอนนี้ข้าฟันอย่างรวดเร็ว
มันมา เร็วมาก ถ้าสองคนนะ ถ้าสองคนมันจะเร็วขึ้นไหมเสียงอะไร
เออ ไม่มันเท่าเดิมนั่นแหละ
หนีมันมาแล้วมั้ง อ่ะไม่มา ไปดิ
ไปทางไหนดี
ทางห้องน้ำ
เก็บอ่ะ
มันอาจจะไม่ย้อนกลับก็ได้
ถ้ามันมาเราวิ่งย้อนกลับนะทุกคนตั้งสติเลยถ้ามันมาเราก็วิ่งย้อนกลับเราต้องตั้งสติแล้ว รวดเร็ว
มันอาจจะอยู่ในห้องมันอาจจะอยู่ในห้องกล้องก็ได้มันอาจจะอยู่ห้องพวกเราก็ได้
ฟังเสียง
ถ้ามันอยู่ห้องพวกเราก็คือเลย
ฟังเสียงฟังเสียง
ไม่ดี
ไปเลย
มันอยู่ในห้อง
ไม่อยู่โอ้
นี่
ย ว่านะกวนชิบหายเลยกวนชิบหาย กวนมากเลยนะว่านกวนมาก
มันจะไปดู กล้องได้ไงมันดูกล้องไม่เป็นด้วยซ้ำมันจะไปดูกล้องได้ไม่เป็นด้วยซ้ำ
มันหาย เฮ้ย มันหายไปไหน เอามันหายอยู่ในห้องน้ำแน่เลย
ปื้มถ้าเกิดแบบถ้าเกิดเราเก็บชิ้นส่วนมาครบแล้วเราประกอบนะ
ดีแล้วดูแล้วอยู่ตรงนี้
ส่วนเราจะประกอบอันสุดท้ายตอนที่6 โมงเช้าแล้ว
มันหายอ่ะไปไหนอ่ะ
กำลังเข้าห้องออกกำลังไปหาเอา
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เอ๊ะไอ้พวกนั้นอยู่ไหนวะไอ้พวกนั้นมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย มัน
พวกนั้นอยู่ ในนี้ จิกรู
มันเข้าไปแหละ
จิกรู
เอ้ามันติดอ่ะ มันติดบั๊ก
มันติดบั๊กเออออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มันติดบั๊ก ปิดเลย
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เดี๋ยวลงห้องใต้ดินกันไหม
เออ
ลงห้องใต้ดิน
ไปไปไปลงลงลง
ห้องไฟฉายจะหมดรอด้วย
เออ
มันมา
รออยู่รออยู่ อุ้ยทานไฟฉาย
ไปดิ
เราวิ่งเร็วเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเรานำเองเราต้องนำบ้าง เรามีความเสียสละ
นนท์วิ่งเร็วนนท์ก็ทิ้งพวกเราสุดท้ายพวกเราก็ตาย
ไม่เร็วไม่เร็ว
โอ้มันแรงโอ้ย
ทาน
นี่ไง ใช่
ไม่มี
มันอยู่ตรงนี้ แต่มันหายพอเขาย้ายที่
โย
เฮ้ยมันมาหาเรา
วิ่ง ตั้งสติดี
เปิดประตูไม่ได้ชิบหายแล้วโอ้
มันไม่สามารถการแองกิลัสได้มันบุกเข้ามาได้
ไม่ใช่เกิดมาเจอไอ้แมนใน สุดไวเลยนะ
I'm sorry
ไม่ใช่เกิดมาเจอแมนในสุดเลยนะ
I'm sorry แบตเหลือน้อย
อ้าว
I'm sorry แบตเหลือ
แล้ว
ไปปั่นไฟ
น้อย ต้อง แบตต้องชาร์จแล้วแบตโทรศัพท์ต้องชาร์จแล้ว
อ่ะ
ทำไมขึ้นมาเร็วเลยนนท์ทำไมขึ้นมาเร็วจัง
เดี๋ ยวเล่นกับบ้านเองเดี๋ยวเล่นกับบ้านเดี๋ยวเล่นกับบ้าน มา
อย่าพูดมาก
โอ้โหเหลือชิ้นเดียว เหลือได้ชิ้นเดียวแต่ออกมาแล้วออกมาคนหนึ่ง มันจะไม่สนุก อ้าว
เหลือสองคนแล้ววะว่าน
มันเราขาดคนดีคนที่มี skill
มาเดี๋ยวเราปั่นเองเดี๋ยวว่านดู เราปั่นเร็ว
ฮะ
เราปั่นเร็ว
ปั่นเอง
โอ้ย
โอ้ย
มันก็ปั่นเหมือนเดิมนี่หว่าไอตัวนี้ ว่านอย่าห้วยดีไม่น่าจัดงานวันเกิดให้เลยอ่ะ
อะไรถ้าปากค้าง ประตูวิดีโอจะเปิดใน3 ปีต้องอ้าปากด้วยเหรอ
อืมเห็นหน้าว่านปัจจุบันละ
ฮะ
เห็นหน้าว่านปัจจุบันแล้ว เห็นหน้าปัจจุบันแล้วอะ
ใช่เราไม่ได้เปิด เราไม่ได้เปิดกล้อง
เปิดดิ ก็ไปโพสต์อะไรใน Facebook อะ ทางนี้
ไปดีกว่า เฮ้ย ทิ้งทำไม โอ้
ไม่ได้ทิ้งก็วันต้องวิ่งมา
แม่งเลย
เฮ้ยจะปิดทำไมสองฝั่ง ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันมาทางนี้หรือเปล่า
ได้งานมาแล้ว
มันมาทางนี้ก็ปิดไว้
นี่มันมาแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าทำแบบอย่าทำนิสัยแบบนี้ดิ
มันมาด้านนี้
เราค่อยปิดดิ
เอามาด้านนี้
เราค่อยปิดดิ
เปิด มันก็มาด้านนี้
อืม
เราไม่ต้องเปิดด้านนี้เราต้องมาเปิดด้านนี้ แล้วก็ไปห้องน้ำ แล้วเราก็ต้องไป ปั่นไฟรอบนึงเราก็ต้องไปปั่นไฟรอบนึงแล้วเราก็ต้องลงใต้ดิน จบ
อ่ะแล้วกูเปิดทำไมเปิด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  อ่ะลงชั้นใต้ดินลงชั้นใต้ดิน
เสียงไทยอ่ะ
ชั้นใต้ดิน เฮ้ย วิ่งเลยปะ วิ่งไหม
มันอาจเราเพิ่งล่อมันเข้าบ้านเนี่ย มันอยู่ในท่อหรือเปล่าชิ้นส่วนน่ะ แต่เองจริงแล้วมันน่าจะอยู่ในท่อ ปิด หนีอันนี้ก่อน รอด้วย
วิ่งเพื่ออะไรเหรอครับ วิ่ง
รอด้วย
ไป
มันมีสองตัว
ใช่ เราเห็นแล้ว เราเชื่อว่าเราเล่นกับปืนทุย เราเล่นกับปืนสองคนแล้วเราเห็นมีสองตัว
นั่นแหละ
มันเหลืออีกชิ้นส่วนเดียวอะเหลืออีกชิ้นส่วนเดียว
สองตัว อย่าบอกอยู่ในปื้อยู่กับปื้หรือเปล่า
เฮ้ย สองตัว เฮ้ย
ขึ้นมา โอ๊ย อ้าว ยิบหายแล้ว
ก็ไปดี มันไม่กัดหรอก
โอ้ยทำไมโอ้ยมันไม่กัด นั่นไงมันไม่กัดจริงๆด้วยมันมาแล้วเนี่ย
ไปทางนี้ไปทางนี้เร็ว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 
จะรอดไหม สองคน
เฮ้ยเราถ้าว่านเก็บชิ้นส่วนสุดท้ายได้แล้วนะ
อีกคนไปแล้วด้วย
ว่าเนี่ยต้องห้ามลงชั้นใต้ดินแล้วห้ามไปประกอบ ถ้า6 โมงเช้าปุ๊บเราค่อยไปประกอบ
คือมันจะขึ้นมาก่อนที่เราจะมันจะขึ้นมาตอนไหนไอ้กีรัตอ่ะ
เอ็งกิล่าเราถ้าเราประกอบหุ่นเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลย แต่ว่ามันจะไปสปอนตรงจุดทางออกนะ
มัน
ต้องระวัง วิ่งไปทางห้องน้ำ
เฮ้ย เอ้าโอ้ เฮ้ยเราตอนจำพี่แก ตอนจำพี่แกสามารถกดไอ้นี่ด้วยกดมีไฟ
วันเหลือชีวิตกี่ชีวิตแล้ว
โอ้ ยากว่ะ ยากกว่าครั้งนี้เดียว
ผมอยากจะบอกอะไรนะทุกคนคือว่าเนี่ยเล่นไม่เก่ง
คุณชนะเยอะกว่า คุณก็ต้องเก่งกับผมอีก
เออ ไม่เกี่ยวกับชนะเยอะกว่าหรอก แต่ว่า ความแบบความแม่นยำความเร็วไปลงไปอีก พลังงานเท่าไหร่
แล้วคุณกี่ครั้งละ
พลังงานหมด
ไม่รู้
ไม่สนละ ตายก็ตายกันตรงนี้แหละ
เออเราก็ตาย เราก็ตายเหลือแค่นนท์คนเดียว เราก็ไม่ชนะนั่นแหละต้องเล่นคืนแรกเท่านั้น
เนื่องจากว่าเราต้องพาปื้มมาด้วย เพราะว่าปื้มเชี่ยวชาญสุด
งั้นเราไม่ต้องทำอะไรอยู่ในห้องอย่างเดียว ไม่อยากอยู่ข้างนอกเลยเจอมันตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย ได้ยินเสียงชิ้นส่วน ทางนี้
ฮะ อะไรเนี่ย โอ้เกมอะไร ไหนเสียงมันเสียงมีแต่เสียงหัวนี่ไง
เนี่ย บอกแล้ว
โอ้ทำไมเราไม่เข้าห้องตั้งแต่แรกทำไมเราไม่เข้าห้องตรงนี้นะเปิดประตูไว้ด้วย
เราเพิ่งได้ยินเสียงเนี่ย
เอามีด
แค่นี้ว่านเก็บชิ้นนี้ไปปุ๊บเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำอะไรละ นอกจากรอถึง6 โมงแล้วก็ไปประกอบ
ไปดิขึ้น
ต้องรีบ เดี๋ยวว่านไป
เราได้ยินเสียง วิ่ง ไม่ต้องสนใจและวิ่งเลย เพราะมันไม่ยินเสียงหรอก ขึ้นไปปุ๊บเจอก็ซิล่าจบเลย
ดูกองก่อนจะตายแล้ว
เฮ้ยพลังงานจะหมด
ว่านไปปั่นไฟหน่อย เราไม่สามารถออกไปได้จริงๆ ค่าความกังวลเราเพิ่มขึ้นมากหนักมาก ออกไปเถอะขอร้อง เดี๋ยวเราจะยอมเล่นแมปทุกแมปเลย
ของเราก็เยอะ
มันจะหมดแล้ว งั้นเราไปด้วยกันนะ ถ้าของเรามันน้อยลงแล้ว
เฮ้ยมันมาทางนี้ โอ้มันมาทางเฮ้ยไป ของเรา11อะทางวนอะ ถ้าเราตายจบเลยนะ
เดี๋ยวเราดูให้ เราจะดูอย่างแม่นยำเลยนะ ถ้ามันมาปุ๊บ
ลงปั่นดีกว่า
ถ้าเราบอกว่าแบบห้องเก็บของ ไม่ก็ห้องแบบ โถงทางเดิน ห้องน้ำ หรือพูดว่าห้องน้ำก็ได้ ถ้าเราพูดว่าห้องน้ำห้องน้ำ
ปั่นไปถึง
ห้องน้ำ ห้องน้ำ หนี หนี ห้องน้ำ ห้องน้ำ
โอ้ยใครดิ โอ
หนีหนี
้ ใครจะไปรู้วะ
มันมา มันมา เกือบไม่รอด
พลังงานจะหมด แล้วนั้นเรารอดีกว่านั้นเราก็รอในห้อง
เฮ้ย ไปทางนี้ไป ไป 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 ไป
เดี๋ยวก็มา
เฮ้ย เก็บแบตเตอรี่ก่อน
เก็บด้วยอ๋อ
โอ้ย หมดแล้ว หมดแล้ว
โอ้เราใช้หมดแล้วเหลือในห้องใต้ดิน ต้องลงไปข้างล่างดิ
มา
นนปั่นเยอะนนปั่นดีกว่าเราแอบในห้องนี่แหละ
ว่านปั่นเหรอโอ้ย
เขาขี้เกียจ นนปั่นบ้างดิโอ้โห
ไอ้เวนไม่น่าเลยไม่น่าไม่น่าไม่น่าเลยไม่น่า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 
เราปั่นไปแล้ว ปั่นน้อยๆพอถึง70มันอาจจะมาห้องเก็บของก็ได้ ไม่เชื่อหรอกนายเก็บของ70ยัง
ยัง
50ก็พอไม่เอา
เก้า 100 แล้วเนี่ย100แล้ว
ไปไป ไปดิ
มันมา
ใครจะไปรู้
อุ้ยมึงมาทำไมเนี่ยไอ้เลว มันแล้วมึงจะติดใจชุดมันทำไมเนี่ย
แอบในห้องดีกว่า เอ้ยแบตเตอรี่ ที่หายแล้วพลังงานไอ้เล็ก เฮ้ย เอาไงเนี่ย
ฮะ
รู้น่ะมันอยู่ไหม
อยู่
มันอยู่ตรงหน้าห้องเราใช่ไหม
หน้าห้องไหน
หน้าห้องเราอ่ะตรงข้างห้องเรา
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเร็วๆวิ่งมาเลย
มันอยู่ไหนเฮ้ย
มันไม่อยู่
จะตาย
ไม่อยู่ไม่อยู่
หายละ
เร็วเร็วเร็วดูดูดูกล้องเร็ว
นี่แหละ เห็นมันเอ้าไหนไม่เห็นมีไอ้กระพิล่าสีขาวเลย
มันมีแต่วันแค่ยังรอดอยู่
มันปกติ ไม่มันจะมีวาร์ปมาอยู่นั้นเนี่ยเราตอนเมื่อวันนั้นเราเห็นแบบชัดมากนนท์ก็เห็นใช่ไหม
เห็นดิวันนั้นมังกรน่าจะความ กังวลเต็มอ่ะ
มันอยู่เฮ้ยมันกำลังมามันมาด้านซ้ายเฮ้ยมันมาด้านขวา ถ้าไม่เลี้ยวก็ดี มันไม่เลี้ยว ไปแล้วเปิดเลย
มันไปทางนู้นอยู่ชิบหายแล้วเอาไงดี
ตีห้าเอ้ยตี 5จะ6 โมงแล้ว
รอ6 โมงก่อนแล้วค่อยไปประกอบ
โอ้ย ปิดไฟฉายดีกว่า เปิดทำไมเนี่ย มันอยู่ห้อง 1A
โอ
มันอยู่ห้อง
้ยมันจะวนกลับมาทำไมเนี่ย
เราอยู่ในชนะจะได้ ใครจะไปรู้เราอาจจะชนะก็ได้แล้วใครจะไปรู้
อืม
หาย โอ้กล้องก็มีไม่ครบเลยนะกล้องเขามีไม่ครบ เขาจะอัปเดตหน่อยนะนนเหมือนเฟดดี้อ่ะ เอาไอ้นิวจอยเล่นเกมไม่เล่นไม่ว่าง ไม่อยากเล่นด้วยไม่อยากเล่น
ไม่เล่น
6 โมงแล้วนี่
เออเดี๋ยวไปประกอบมาประกอบแล้ววิ่งตามเรามาเลย
มันอยู่หรือเปล่าตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงหุ่นน่ะ เราเห็นมันเพิ่งเดินไปด้วยนะ นี่ฐาน นี่ฐาน
เฮ้ย
เราต้องสวยแล้วแหละ
แล้วต้องมองมันนะต้องมอง
แล้วมันจะประกอบเสร็จตอนไหน ประตูเปิดแล้วไปวิ่งวิ่ง
มันมามันมา
เอ้าตาย โอ้ ทำไมมันชอบดักคนอื่นแหละโอ้ใครจะมองเห็น
เออว่ะ
โอ้
แต่ว่าเราผ่าน
ทำไมไม่ผ่านเลยเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวค่อยสักวันถ้าว่างนะเราจะพาปื้มมาแบกหน่อย วันพรุ่งนี้วันไปโรงเรียนไหม
ไป
โอเค งั้นก็
โอ้ มันชอบดักคนอื่นเลย
เรา งั้นเอางี้นะ วิ่งวิ่งเร็วๆหน่อยโอเคเดี๋ยวเราออกละ
ไม่เร็ว